สวัสดีพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของคุณย่ากลับมาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมาก่อนสิไปฟังเรื่องราวดีๆของวงการหมอร้องหมอลำโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่คุณย่าได้อัปเดตได้อ่านข่าวคราวได้เล่าเรื่องราวต่างๆของเพิ่นเป็นประจำ คุณย่าก็ขอฝากช่องน้อยๆของคุณย่าไว้ในเด้อมื้อนี้มีคลิป คลิปหนึ่งได้แสนแตกแล้ว ดีใจปานว่าหยังขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆก็แล้วกัน กับมื้อนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นมื้อดี เป็นมื้อที่เป็นมงคลแฮงเฮากะ เป็นวันแม่ ไปเห็นโพสต์ของบอสโจในห้างโจ ในห้างยมนินทร์นามวงศาเพิ่นได้โพสต์หาอีแม่ แม่สุภาพ เพิ่นบอกว่า ลูกบ่ได้อยู่บ้าน ลูกมาเฮ็ดงานตามหน้าที่ของศิลปิน ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรตุ้มลูกตุ้มเต้าไปดนๆฮักแม่ ยมนินทร์ว่าขนลุก แล้วก็ใต้โพสต์ของบอสซ้อนุชได้โพสต์สลิปมีสลิป โอนเงินเป็นของขวัญวันแม่ ให้อีแม่สุภาพนามวงศา เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท ตบมือรัวๆเลยนะคะ เป็นหยังเราจังเฮ็ดหยังปังๆบอสโจเราเป็นลูกกตัญญูแท้เด้บ่จั่งซั้นเราสิพาอีแม่เราไปนำตลอด แล้วก็ทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกๆทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ให้ความเคารพนับถือแม่สุภาพ เป็นดังเหมือนบอสคนหนึ่งแล้วก็เป็นบอสคนหนึ่งแหละ เป็นบอสคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เป็นผู้อาวุโสที่สุดที่น่าเคารพที่สุดในของสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น เป็นหยังบอสโจเลาจั่งมีแต่ปังปังปังเพราะว่าเลาเป็นลูกกตัญญูมื้อนี้บอสโจได้ไปแสดงสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตได้ไปแสดงอยู่อมตะนครชลบุรี ตลาดนินจา อาญะคนหลายจนบอสบอกว่ามินิคอนเสิร์ตแต่คนดูไม่มินินะคะ คนดูหลายจนจนแทบสิ สิบ่มีหม้องยืนพู้นล่ะ ขนาดมือกล้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไปยืนข้างหน้าถ่ายข้างหน้าบ่ได้ ต้องถ่ายข้างๆเอา เพราะว่าคนเต็ม อืม หลายอีหลี บอสโจว่าจะไม่ลืมบุญคุณ จนบอสโจได้โพสต์เนาะ คนไปแสดงคอนเสิร์ตมินิ สาวน้อยมินิ แต่คนดูบ่มินิ กะ กะเกือบทุกที่ล่ะ คน คนดูบ่เคยมินิดอก เต็มเกือบทุกงาน แต่วันนี้เป็นพิเศษเป็นวันแม่ ทุกคนเพิ่นมีวันหยุดเนาะ วันหยุดติดต่อกันสามวัน วันนี้ก็เพิ่งเป็นวันแรก คนก็เลยออกไปเบิ่งอย่างหลายเลย แล้วก็ถึงวันธรรมดากะ กะเต็มคือเก่าแล้วว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพาอีพ่อปังอยู่แล้ว และวันนี้ซ้อนุชกับน้องลำเพลินลำแพนก็ได้ไปให้กำลังใจขึ้นเวทีกับพี่อุ๋งอิ๋งด้วย ตอนที่ไลฟ์สดคุณย่าได้เบิ่งตอนไลฟ์สด น้องลำเพลินเข้าไปยืนข้างๆเอื้อยอุ๋งอิ๋ง เอื้อยอุ๋งอิ๋งได้รับติป เอื้อยอุ๋งอิ๋งแบ่งติปให้น้อง อื้อหือ แล้วก็ดูแลน้องเป็นอย่างดี เพลงก็ต้องร้องน้องก็ต้องดูแล ด้วยความเต็มใจอยู่แล้ว สายตาที่มองซึ่งกันและกัน อีแม่นุชก็อยู่ข้างๆ โอ้ย อบอุ่นแฮง เป็นกำลังใจที่ดี เป็นหยังบอสโจแล้วจังเจริญก้าวหน้า เป็นหยังแล้วจังปังแท้ ครอบครัวก็คอยให้กำลังใจ ไกลปานใดก็ไปซ้อนุช ถ้าว่างถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ ไกลปานใดเราก็ขับรถไปให้กำลังใจ ลูกวงของเราให้กำลังใจลูกๆ แล้วซ้อนุชก็ได้โพสต์ด้วยนะวันนี้ มีลูกสามคนแล้วนะคะ จะดูแลลูกๆทั้งสามคนให้ดี โอ้ย ขนคิงลุกแล้ว คุณย่า คุณย่าเห็นครอบครัวบอสโจ เห็นบอสโจกับแม่สุภาพเพิ่น เพิ่นบ่ได้โกรธกันดอกเว้าถึง <laughs> เป็นคอนเทนต์ของอีแม่เราซื่อๆ เฮา เฮาลืมหม้องนี้เลยเด้อ ห้ามเว้าถึง คือแค่เห็นแม่เรามาเว้าเสียงอ่อมๆ นี่ก็ดีใจแฮงแล้วว่า อืม แม่ก็คือแม่ ลูกก็คือลูก แม่ลูกอยู่นำกันบางครั้งอยู่นำกันหลายๆก็คือจั่งซ้อนกับบ่วงก็กระเทาะกระแทะ แต่บ่ได้กระเทาะแฮงดอก บ่ถลอกปอกเปิกญ้อน แค่สุยกันไปสุยกันมาเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องของคนที่อยู่ใกล้กัน ความคิดก็ต้องบ่ บ่อันนี้กันจักหน่อยเนาะ แม่ลูกเพิ่นก็ฮักกันดีดี สะออน คุณย่าก็ได้รางวัลจากลูกคือกันมื้อนี้ แม่นสิบ่หลาย ก็ ก็เป็นที่ชื่นหัวใจ แล้วก็เป็นมื้อดีของทุกๆคนแหละมื้อนี้ คุณย่า คุณย่านี่เด้ บ่แม่นย่าสุภาพ ย่าสุภาพเลาก็โชคดีอยู่แล้วล่ะ เลามีความสุขอยู่แล้วล่ะ YouTube เลาก็ปังคือหยังนี่ เนาะ ย่านี่แหม ย่าพนิดา <laughs> ก็มีความสุขเด้มื้อนี้ลูกเต้าก็โทรมาหาแล้วก็โอนเงินมาให้นิดนิดหน่อยหน่อย แต่บ่นิดละสำหรับคุณย่านี่ถือว่าเยอะเลย แต่บ่บอกเป็นตัวกลมๆดอก แต่คือเยอะ แล้วก็ มันมันภูมิใจนั่นแหมมันดีใจแม่ลูกสิ บ่ถึงแม่ลูกสิบ่มีเงินให้ แต่ลูกเป็นคนดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวบ่มาถูมาไถแม่ลูกดูแลครอบครัวของลูกได้ นี่ก็คือสิ่งที่แม่ทั้งหลาย ต้องการอยู่แล้ว แม่ทั้งหลายก็มีความสุขแล้ว เห็นครอบครัวลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุข แม่นี่มีลูกชายสองคน แต่โชคดีที่ได้ลูกสะใภ้ สองคนที่น่ารักมาก เหมือนได้ลูกสาวมาสองคน ไม่มีลูกสาวแต่ได้ลูกสาว สิ่งนี้คือ ขออ้างนะ ขอเกาะกระแสบอสแหน่เพิ่นแม่ลูกเพิ่นฮักกัน คุณย่าก็อยากอ้างของคุณย่าคือกันว่า ครอบครัวคุณย่าแม่ลูกก็ฮักกัน มีลูกสะใภ้น่ารักนำของคุณย่า บ่แต่บ่ได้เอามาโชว์ณตรงนี้ดอกเนาะลูกก็ขอให้ลูกอยู่ในส่วนของลูกก็แล้วกัน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเอาไว้มามามีอีหยังดีๆ คุณย่าสิอัปเดต นี่เพิ่งเพิ่งโพสต์ไปบางชั่วโมงเศษๆนี่เด้ขึ้นมาทำคลิปทันทีนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีเด้อตอนนี้สิห้าทุ่มแล้ว โมเมนต์ไหมห้าทุ่มกว่าแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ